ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอัปเกรดธาตุนะครับ คือสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าอัปเกรดธาตุมันคืออะไรนะ คลิปนี้ผมก็จะมา พูดให้ฟังนะ แล้วก็ ยกตัวอย่างให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ คน คืออัปเกรดธาตุคืออะไรอย่างแรกเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วแหละ เช่นอัปเกรดธาตุเนี่ยมันจะอยู่กับ เกียร์ที่เป็น เกียร์ช่องกลางกับช่องท้ายนะ เช่นนี่ครับ ในอีเวนต์นี้ก็จะมีรองเท้าบูทนะครับ ธาตุมืดนะ คือมันจะมีเฉพาะเอ่อ option สี่นะ อันที่สี่นะ ที่เป็นธาตุเท่านั้นนะครับ เป็นสาย Ranger จะไม่มีนะ สาย Ranger คืออะไรก็ สายเนี่ยครับ นี่ตัวนี้เป็นสายพลังใช่ไหมเนี่ย เช่นลูเดียนี่ก็เป็นสายพลังทิพย์เนี่ย ถ้า option ที่สี่มันเป็นสายเนี่ย มันจะไม่มีนะครับ แต่ถ้ามันเป็นธาตุมันจะมีนะ คนก็จะง่ายๆ ก็สำหรับ ไอดีผมเนี่ยมันมันมีเกียร์ชิ้นนี้พอดีนะ เนี่ยผ้าคลุมของบัดดี้กดี้นะครับ ผมก็เลยจะจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ ว่าความแตกต่างระหว่างใส่อัปเกรดธาตุกับไม่ใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ โอเคขั้นตอนแรกเราเอาแบบไม่ใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ใส่รองเท้าดูกัน เราไปรีวิวให้ดูนะ ใน stat หลักแล้วกันทดสอบ damage ก่อนนะถ้าเราดูเดียผมเนี่ย damage เนี่ย ว่ามันจะแตกต่างหรือเปล่าระหว่างใส่กับไม่ใส่นะ โอ้ย อย่างนี้แล้วกัน ตีบอสเลยแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับอีเวนต์นี้นะผมว่าตัวละคร Ranger มันไม่ค่อยเก่งนะ เออ คิดไปเองหรือเปล่าอ่ะมาดูครับลูเดียส ยิวไปโอ้ โดนไปประมาณ กระจึงหนึ่งหนึ่งส่วนห้ามั้ง damage นะสำหรับลูเดียสนะคน เอาปล่อยตัวนึงนะ มายิง เฮ้ยประมาณ กี่ทีตายวะไม่รู้อะน่าจะสี่ทีนะทุกคน เนี่ยอันนี้ยังไม่ใส่อัพเกรดธาตุนะเดี๋ยวผมใส่อัพธาตุให้ดู เอาอะไรกูวะเนี่ย โอเคคน ขอดูโฆษณาหน่อยกันเดี๋ยวผมจะ stop คลิปก่อน โอเคครับ ถอนเรียบร้อยพอดีไม่อยากใช้ ruby นะครับคือ ruby หายากนะอันนี้ผมก็เก็บมา สามพัน ruby แล้วผมกะว่าจะเก็บให้ ให้ถึงอ่ะ สิ้นปีนี้นะคริสต์มาสนะครับเป็นสุ่มคริสต์มาสสรุปเปิดเลย โอเคครับผมใส่แล้วนะเนี่ยอัปเกรดธาตุนะครับ คือ ผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง damage นะ คือมันต่างกันเยอะมากนะทุกคน ใส่กับไม่ใส่นะ แต่ว่าเราก็ต้องอัพ เอาเขี้ยวไปอัพด้วยนะครับให้มันให้มันตันนะครับสำหรับใครที่อยากใส่อัพเกรดธาตุนะ โอเคผมอยากลองให้ดู ปล่อยไปเลย เมื่อกี้เนี่ยประมาณเอ่อหนึ่งส่วนสี่นะขอเรียกบอสนะมาดูกันว่าตอนนี้จะเท่าไหร่ ยิงไปแล้วโอ้ ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ดู เดี๋ยวให้ดูใหม่นะโคตรแรง โหแรงต่างกันเยอะมากทุกคน ขึ้นมาประมาณ สามสี่ เท่าเลยนะสำหรับ damage นะ ตัวที่ใส่อัพเกรดธาตุนะครับ อันนี้รีวิวได้ ไว้เฉยๆนะครับ คือถ้าเรากดออกเนี่ยมันจะ ขนนกไม่หายนะนอกจากเราจะเคลียร์ stage นะ ละโป้งเนี่ย เพิ่มมาประมาณ สองถึงสามเท่าเลยนะ คือแรงขึ้นมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปใช้ใน พี วี พี ให้ทุกคนดูแล้วกัน คือ ไอ ดี เนี้ยคือก็มีโรเดียสเนี่ยที่แบกได้นะครับ แต่ว่า คือมันเป็นธาตุไม้นะ ถ้าเจอธาตุไฟเนี่ยก็ยิงยิงยิงเข้าอยู่นะครับ ยิงโดนแน่นอนกับอัพเกรดธาตุแต่ว่ามันอาจจะนัดเดียวไม่ตายนะ โอเค ผมจะพยายามหาทีมที่มันมีธาตุ ไม้น้ำแล้วกัน ตัวนี้อะไรวะ ตัวนี้เก่งไหมทุกคน ผมไม่เล่นอ่ะโคโลโบก่อนอ่ะ ที่เป็นโปเกมอนไม่ใช่เวอร์จินอล <laughs> พูดอะไรวะ ก็ น่าจะ ได้อยู่มั้ง โอเค หาทีมที่เออหาทีมที่มีธาตุน้ำไม่เยอะนะ โอ้โหทีมนี้ธาตุอะไรวะ ไม่น่าไหวว่ะ เจอคริสต์มาสครบเซต ผมเล่น โอ้โห อีกแล้ว โอ้โห YouTube เด้ง ขออภัยด้วยนะครับ มามา ทีมนี้บอสมืดนะ โอ้เกียร์เขาโสกลางจังวะ ผมมีตัวกันบินนะดิ มาลองดูนะครับทีมนี้ อ่ะ เราตีให้มาชนะแล้วกันนะ เราไม่ได้กัด เออโอเค ให้ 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 ให้รูเดียสดูแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นอัปเกรดธาตุน้ำนะครับ คือธาตุน้ำกับเกียร์ เรา มา ตัวบิน แหลกอย่างวะ โทรศัพท์ไม่ไหวแล้วตอนนี้ได้ใหม่เหลือเกินกูจะยิงไป โอ้โห กูจะยิง กูยิงให้ดูหน่อย นี่เสียงเกมดีไหมเนี่ย ปล่อยตัวบินเยอะนะ ปิดเสียงเกมนะฟังแค่เสียงเกมพอ รีวิวอะไรไม่ได้ตอนนี้แหลกมาก โอเคชนะตอนนี้ผมขอกินแล้ว ชนะอยู่ชนะอยู่ คือถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันจะไม่แหลกนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เปลี่ยนเกมเล่นนะ แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยมันจะแหลกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็นิยมนิยมเล่นใน Android กันนะเคปิดละ ได้ยินแต่เสียงผม <laughs> มา เดี๋ยวผมหาทีมที่มีธาตุน้ำเยอะๆก่อนนะทุกคน เฮ้ยลืมดูทีมเมื่อกี้ เรารีบเลื่อนผ่านไง เรา เจอแต่เปลือกนอกครับ <laughs> โหแล้วดูตัวแน่นอนสามชิ้น โอ้โห อัปเกรดธาตุอีก โชคดีไปไหนวะพี่ ไม่เอาครับ สู้ทีมนี้ไม่น่าไหวนะครับ เราจะใช้ตัวบินก็ไม่น่าไหวนะ คือตอนนี้ลีกสูงสุดผม ไอ ดี นี้อยู่ที่ ทองสองเองนะ เออไม่ใช่ทองหนึ่งเว้ย ผู้ผิด แต่ว่ามันยืนได้แค่ทองสองนะครับ ซึ่งได้รูบี้ต่อสัปดาห์นี้น้อยมากนะ แปดสิบเอง โอเค ทีมนี้ ไหวไหวอยู่มั้ง ให้ดูนะว่าโรเดียสเราจะยิงเลมเข้าหรือเปล่านะครับ น่าจะ น่าจะตายหรือเปล่า มาดูกันนะครับกับเลมที่ยังไม่แม็กนะ กับเกียร์ที่ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค ปล่อยไปละ วิ่งมาแล้วรูเดียสวิ่งอย่างช้า โอ้โห โดน โดนล็อกทีเดียวตายอะไรวะ รูเดียสมึงวางเกิน กูใส่เกียร์อย่างดี โอ้โห รูเดียสไม่ได้ทำหาเหวอะไรเลย โดนไม ไม่ใช่ไมกี้ โดนมากิเล่นนะครับ โอ้โห เราปล่อยตัวบินเยอะอยู่นะ ตัวบินเราตายหมดเลยเหรอ ไม่หมดนะ โอ้ยอยู่ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยทำไมกูไม่ไหวกับทีมนี้อยากรู้จริงๆโอ้ ลูกไฟไป โอ้โหด้านล่างเราสู้ไม่ได้เลยครับทุกคน เฮ้ยตีดิตัวบินตีตัวบินสู้ๆตัวบินเออ และ นี่นะครับก็เป็น อ่าการสู้อีกแบบหนึ่งนะครับโดยการใช้ตัวบินตีบ้านนะ <laughs> ก็สำหรับคนที่ขาด ทีมกากาของเราก็ต้องใช้นะคือ ทำไมทีมเรามันอ่อนอย่างวะทุกคน เดี๋ยวผมดูเกียร์เขาหน่อยนะผมก็เช็คดีแล้วนะทำไมสู้ไม่ได้วะยิงก็ไม่ตาย โอ้โหเกียร์มันก็ไม่เท่าไหร่นี่ตัวมีอัพเกรดธาตุน้ำไม่เฉย แล้วก็มีบากิที่เกียร์เกียร์ก็ก็เก่งอยู่แต่ว่ามันไม่มีโดนแน่นอนมันยิงเข้าได้ไงวะ อ่ะ ก็ หรือว่าดูเนี้ย <laughs> โอ้ยพูดผิด ดูเนี้ยเรากาก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทีมนี้มีธาตุน้ำสามตัวเลย แต่ว่าเกียร์เขาตึงนะครับ ก็มีตัวปออยู่นะสามตัวสี่ตัวโหมีฟรีเลนอ่ะคนเอาอยู่ปะเนี่ย หืม คือมันเอ่อเป็น พี วี พี หมุนเวียนไงธาตุน้ำนะครับคือป้อมจะใกล้กันมากนะแล้วทีมเราเนี่ยคือมันวิ่งไปกินระยะช้ามากนะครับ เนี่ยมันบัฟหน้าป้อมทุกตัวเลยนะ <laughs> คน เออ โหโดนคน โหทำไมบอทบอทวันนี้หัวจัง ไม่ให้กาให้กูรีวิวให้มันอะไรเลยทั้งสิ้นอ่ะตอนเนี้ยโห โหตัวกันบินโอ้โห เฮ้ยทำไมบอทมันโหดเกินวะ เฮ้ย ตัวยืนผมนี่ยืนไม่ได้เลยครับขานี่อ่อนแรงมากอะคน ก็ทีมเราตัวยืนค่อนข้างจะไม่มีนะครับมาทีมนี้เออกูสู้ได้แน่นอนล่ะเกียร์แม่งกังมากทุกคน ทีมนี้ ขออภัยใช้คำหยาบทุกคน มามา แต่แมนมีม็อบไง ม็อบ ก็อย่ากลัวครับ ลบก่อนในข้อความ ไป อีสตันไปโอ้โห คือนี่ครับใส่เกียร์ไม่ดีก็จะโดนอย่างนี้นะ แต่ถ้าใส่เกียร์ดีก็จะชนะผมอย่างง่ายดายเหมือนกันโห ผมคิดถูกปะเนี่ยปั้นตัวบินแต่ตัวยืนผมไม่ดีเนี่ยเออ ผมคิดผิดหรือเปล่า ตัวยืนผมเนี่ยไร้สาระมากเลยนะ จริงๆมายากลเนี่ยคือถึงจะใช้เรเวลแค่นี้มันก็ไม่ควรจะตายง่ายขนาดนี้หรือเปล่า คือโดนสถานะง่ายมากครับสำหรับ อ๋อเนี่ยตัวตลกนะครับ โอเค ชนะละ มาทีมต่อไปนะครับธาตุน้ำ คือไปมาเขาไม่ได้รีวิวอะไรเลยตอนเนี้ย กะชนะอย่างเดียว โอ้ทีมนี้น่าตีอยู่นะ แต่เกียร์เขาก็กลางๆว่ะทุกคนเอาลองดู ฟิตใส่เกียร์อะไรเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะมันใส่กำไรที่มันเป็นเอ่อพลังเวทโจมตีซึ่งฟิตมันเป็นสายว่องไวมันต้องใส่พลังโจมตีนะครับเขาน่าใส่เกียร์ผิดหรือเปล่าอุ้ยสวยสวยสตันแต่ว่าดาวินชีมันก๊อปง่ายจังวะ ตัวเรานี่ปล่อยไม่ทันเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นเก้าดาวเลยนะปล่อยตัวไวอยู่ ตัวเราเนี่ยคือเร็วร้อยสี่สิบเอง ก็ ยังกากอยู่โอเคลูเดียสแบกหน่อยยิงไปยิงไปโอ้โหดูลูเดียสยิงยิงไปลูเดียสยิงไม่เข้าไงธาตุเดียวกันโอ้โหยิงธาตุไฟยิงยังไงให้เข้าวะ ลูเดียสยิงไปโอ้โหยิงไม่เข้าทุกตัว ก็ไปยิงเข้าอยู่นะแต่มันไม่ตายนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟนะครับ ซึ่งเราเสียเปรียบนะนี่แต่ว่าตัวบินเราทำงานอยู่นะครับ นี่ยิงไปเอาเวโดยิงไปนั่นแหละ ก็ผมว่าถ้าเราใส่อัพเกรดธาตุให้ตัวที่ มันเกียร์ดีๆนะผมว่าเก่งนะทุกคน อาจจะไม่ต้องเลือก option สี่ช่องกลางก็ได้เลือกช่องซ้าย <laughs> ช่องท้ายก็ได้นะโหพูดก็ไม่ชัด พูดอะไรก็ไม่ชัดโอเคทีมนี้สู้ไม่ได้นะครับผ่าน ไหวไหม รูเดียไม่มีอัพเกรดธาตุแล้วก็เกียร์ป่อด้วย มีอะดิ เกียร์ดีนะ มีเลมโอ้ยอัพเกรดธาตุอีกแล้วจ้า แม็กซ์ด้วย มาเล่นเล่นเลยทุกคนอย่าไปกลัว ตัวภาคพื้นเราสู้ไม่ได้แต่ตัวบินเราน่าจะไหวอยู่ ไม่รู้หรือเปล่า ไปครับปล่อยอะไรกูเนี่ยปล่อยไม่ถูกเอาหรือผมใส่ไม่ใส่เกียร์ตัวละครโอ้โห เฮ้ย ไอ้โหดเกินซากุระ มิกู ตัวฟรีหรือเปล่าเนี่ยมึงโหดเกินไปไหมสาบทีเดียวหายทั้งแผงอะมึงสาบมึงสาบธาตุน้ำได้ยังไงวะมึงจะโกงไปไหนโหแล้วยื้อได้หรือเปล่าเนี่ยคือสตันได้อยู่เหตุพิษเหตุพิษทำงานเหตุพิษทำการ โอ้แต่ว่าซากุระมิกูทำทรงทำตัวทำอะไรกูเนี่ยพูดอะไรกู พูดอะไรไม่ไม่คล่องเลยไม่ท่องเลย โอเคโดนเฮ้ยใช่สวยสวยได้อยู่ครับ บางทีคิดผมอาจจะพูด ตะคุกตะกักนะขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อันเนี้ยก็เพิ่งเพิ่งเคยทำคลิปนะโอเคชนะได้อยู่ เราไปดูดีกว่าว่าผมใส่เกียร์ถูกหรือเปล่าเนี่ยเออ ก็ถูกนะ ดูผมควรเอามาใส่ให้ซากุระดีวะเออโดนแน่นอนเนี่ยอีกชิ้นหนึ่ง โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับคือ ก็รีวิวแบบโง่ๆง่ายๆนะโอเค เดี๋ยวสุ่มตัวกระชาดีกว่าก่อนไป อยากได้ ชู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 มาเสริมแก่ง ภาคพื้นนะครับ มา ตอนนี้ผมได้ที่มาวลีละ ไอดีนี้ ขาดแค่ อ่ะเทนกะก็ได้อยากได้เทนกะ อ้าวไม่ได้ เว้ยตัวก็จะหาได้ ขอเถอะ คือโคโลโวเนี่ยตัวมันก็ไม่ค่อยจะเก่งอะไรมากนะทุกคนแต่ว่าสำหรับไอดีที่ไม่มีตัวละครเล่นเนี่ยคือก็ก็ยังพอได้อยู่ อะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่ได้อะไรเลยวะ ผมสุ่มมาเยอะมากนะทุกคน ผมได้เทนกะไอดีเดียวอะคิดดู โคตรเกลือ โอ้ ตกใจนึกว่าตัวอะไร อยู่ยิ่งใหญ่ มาแค่นี้แหละแต่คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับมารีวิวอัพเกรดธาตุให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะลาไปก่อนทุกคนบาย